สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้บรรยากาศในห้องเรียนนะคะ วันนี้พักนานมากเลยค่ะ เพราะว่าครูมีน้อยเนาะ ก็เลยมีโอกาสก็อยากมาทักทายเพื่อนๆนะคะ ช่วงนี้ก็เข้าหน้าหนาวนะคะ ทุกคนก็ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพนะคะเนาะ มาดามก็ไม่มีอะไรคิดถึงเพื่อนๆทุกคนนะคะ ถ้าคนไหนที่ยังไม่ได้ไปหาก็ขอโทษด้วยนะคะ ก็จะพยายามไปทุกคนเนาะ ช่วงนี้ใกล้จะคริสต์มาสแล้วก็จะสอบก่อนคริสต์มาสนะคะ ก็มีอะไรทำหลายอย่างนะคะเพื่อนๆเนาะ หวังว่าทุกคนคงเข้าใจนะคะ ก็ไม่ได้มีอะไรนะคะ ช่วงนี้ก็รอเกี่ยวกับพวกเอกสารนะคะ ก็ใกล้จะจบแล้วนะคะ เพราะว่าสุดท้ายนี้ก็มีทนายมาถึงที่บ้านนะคะ มาเปิดตู้เซฟนะคะ ก็ไม่มีอะไรมากมายนะคะ ไม่ได้มีเงินมีทองเต็มเซฟอะไรนะคะ เพียงแต่เป็นของที่สำคัญของคุณสาเนาะ ก็ทางทนายก็เอาไปไว้ที่โรงพักเรียบร้อยนะคะ ก็ไม่มีอะไรน่าห่วงนะคะ ก็ตอนนี้ก็เหลือแต่เกี่ยวกับพวกเรื่องประกันนะคะ เรื่องประกันแล้วก็เรื่องบ้านอะไรเงี้ยนะ เหลืออีกสองอย่างก็จะใกล้จะเสร็จสมบูรณ์แล้วค่ะเนาะ ถ้าเรื่องประกันมาก็คงจบ แต่เรื่องบ้านก็ยังไม่รู้ว่าจะได้ย้ายออกหรือเปล่านะคะ อาจจะต้องย้ายออกนะคะ ถ้าเงินประกันคุณสาไม่พอนะคะ คงต้องย้ายออกไปหาที่อยู่ใหม่นะคะ แต่ยังไงก็เอาง่ายๆนะคะ ถ้าอันไหนมันจะเป็นของเรามันก็เป็นเนาะ ตอนที่เรามาจากประเทศอังกฤษ เราก็หิ้วกระเป๋ามาใบเดียวนะคะทุกคนเนาะ ก็ขอบคุณคนที่อยู่บนฟ้า ทุกวันนี้อยู่ได้ก็เพราะเขานะคะ แล้วก็คนที่อยู่ก็ต้องสู้ต่อไปนะคะ คนเราไม่จากเป็นก็จากตาย แต่จากตายดีกว่านะคะ เพราะเราจะได้รู้ ถ้าจากเป็นมันจะทรมานกว่านะคะ ขอบคุณในทุกๆวัน ที่เราได้มีลมหายใจ มีที่ซุกหัวนอน มีต้นทุน มันถึงมันจะไม่มาก แต่ทั้งชีวิตเราก็ไม่เคยหาได้ขนาดนี้นะคะ เพื่อนๆ ไม่รู้เป็นไร เวลาคุยเรื่องคุณสาทีไรก็แบบ รู้สึกว่ามันจะ emotion ทุกทีนะคะทุกคน เดือนหน้าก็จะครบ 1 ปีแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้เพื่อนนั่งอยู่ในห้องเรียนว่าเด็กคนนี้นั่งอยู่คนเดียวทำไมซึมเศร้า ก็เอาความรักความคิดถึง มาถึงเพื่อนๆทุกคนนะคะ ถ้ามีโอกาสก็จะพยายามอัปโหลดคลิปลงเรื่อยๆนะคะ แต่รู้สึกล่าสุดที่อัดคลิปทำสปริงโรลรู้สึกมันสับสนมากเลยค่ะเพื่อนๆเนาะ ลงไปแล้วสามคลิป แล้วคลิปมันไม่เด้งขึ้น แล้วดิฉันก็คิดว่าคลิปมันหายไปก็ลง ในเมื่อลงไปแล้วมีเพื่อนมาดูก็ปล่อยไปนะคะ เราไม่ว่ากันนะคะ ก็มีเก็บไว้คลิปหนึ่งเพราะว่าเพื่อนดูเยอะนะคะ ก็ขอบคุณสำหรับวันนี้นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขในทุกวันนะคะ สวัสดีค่ะ คุณครูจะมาแล้ว ไปแล้วนะคะ จุ๊บจุ๊บคิดถึงทุกคนนะคะ